ฟังพี่แล้วบอกเขียนกัน
สวัสดีสวัสดีพี่น้องมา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 พี่น้องกินข้าวตอนบ่ายบ่ายบ่ายโมงกว่าแล้วเนาะ
กินข้าวเช้าได้ดิ
ข้าวเช้าได้นี่พี่น้องเนาะแม่นบ่
แมน
อ๋อ
เอาน้ำมันมาใส่
วันนี้กินน้ำน้ำเปล่า บ่าวคนนี้บ่ออกบ่ออกน้ำเอาแม่
เออมานั่งข้างพี่ใหญ่มาดูยังไง ตัวเก่าเลยตัวเก่าเขามัน
อืม
แม่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวเก่าแมนเบอร์โรนี่นี่
มื้อนี้เมียไปตลาดบางบอนมาพี่น้อง
โอ้จำพริกดิบให้ครับ
เทียบเขาก็นั่นนี่ถุง
มันต้องมันต้องมีลูกโดด
ตรง เอากระเทียมนะกระเทียมก็มี
เอาว่ามันบ่เผ็ด
เพราะว่าใช้น้ำมันน้ำมันที่นี่
ผักอะไรอย่างพี่น้องผักบัว ต้นชีพี่น้อง
ต้นหอม
ผักหอมป้อม
ต้นหอมผักชีผักกาดผักข้าว
เออกินดน
เป็นเดือนเหรอ
พาไปคนจะกินดีเด้อพี่น้อง ว่าเป็นแบบ
อ่านนม
เอาพูดเอา
กินมากินแบบน้ำเขียว เยอะ
บ้า เยือก
อืม
ลูกโดด
จำได้ขึ้นสวรรค์แล้วได้กิน
มันก็เอาหน่อยแถวผิด ออกไอ้
โอ้ยกัด
ไหนวันนั้นมากินมาลูกโต
กัดมาเจ๋งเอาอีก
นี่แม่มันจะกินแล้วกูหิว
อืมมาเลย
ติดไว้ก่อนแล้วค่อยตาก
อืม
แซ่บ
กินกระเทียมนี่
เลือดนี่เทมเลยเนี่ยพอแล้วเราบ่เห็นนะเราเทมเลยนี่ เทมเลย
ต้มก็เลือด
ป้า
ผัดฉีกเลย
เพชรได้ใจแล้ว
อันนี้เขาหงผักเอาเลย
เพชรใจนี่ชื่อใจเพชร
ใส่ผักเอาได้เขาหง ผัดฉีกเหี่ยวก็ได้ เอามาใส่ เอาแคปเปิดอะไรหมดกระต่ายมันท้องกระต่าย เก่งเก่งเก่งเองมาที่อยู่ รถคัก
อืม
เมาตลาดคือกัน
มือเป็นยัง
มาเด้อกินข้าว
เชียแต่บ่มีตับใส่เนาะ
ไม่มุกไปก่อนตัวระบุกันเรียกกันเตอร์ตั้งน่ะ คนไปปลาบ่มีมื้อเช้านี่ เออ ปลามันบ่มีมามั้ง เออมันบ่มี เออ ฮ่า ว้าว น้ำข่อยพอละ ไอ้ยัง
โอ้ย
ไอ้ยังอีกปะเนี่ย
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
มีทางหาลำ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันแซ่บ
หาแต่พัก
นะ
พัก
พักยังอีก
พักไป
นี่
กับหอมเปย์
กินให้หมดแล้วอยู่ข้างล่างกันเลย
อืมอืม
โอ้ ที่ตายแล้วคนนี่มา กิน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 ให้หมด กินชื่อถือๆเลยเหรอ ม่วนเชยรถนะ เอามาทำกับแกงหมดเลย
อืม
แกงแมลงกิ้งกือ บริวารแกง
กินเทียมมันดีอ่ะ
อย่านะ
ดีได้กินกระเทียม
อืม ว่าวันไหน บอกค่อยไร
น่ะ หอมแล้วหอม
มันอึด อืมมะละบ่มีเนาะ ละกินนก มะเขือก็มีอยู่นี่บอก
เออเครื่องจะได้ตกไม่หาสิ ไอ้นี่น้ำก่อนมันก็ไม่ใช่ตู้ว่ะ
นี่พี่น้องมะเขือก็มีพี่น้อง
อ่ะน้องเอาแค่นี้
เอาหมดเดี๋ยวนี้เด้อ
เอาเลย อืมดาต่อ
โอ้ลูกโดดได้เรื่องเลย
ไอ้ขักอะไร
เป็นได้ใจเนาะ เอาเรื่อง
คือเกาพี่น้อง
มะเขือกรอบ
หมดพอดีเนาะ คือไร
เอาเอาเอาดูฉันมัน
อยู่แพง
เนื้อติดเชื้ออองไห้หนึ่ง เยอะ
จะบอกออกน้ำเนาะ นั่งดีก็ได้
ๆสุดยอดสุดยอดอืม
ทีแรกจะตักพุ่งหาจับนางคนพี่
อืม
อืม กินยังไงนะที่บอกกิน
อืม
สุดยอด
ใบเชียร์ ผักขายแต่
ขายจะบาย
ต่อมัน ขายแต่ต่อ ใบมันจะเขาขายไป
ใบมันก็เข้าค่ายผู้อื่นพวก
เด้บัวลพาก็มีคือบ่กิน
เฮ้ยไว้เนี่ยเว้ย
ใช่แล้วค่อยทิมในบัดนี้ค่อยไปอยากละ เฮ้อ ได้แต่เมื่อคืนนี่พูดแล้วหมดแล้วเทไปแล้วแต่มันซึมอยู่ในนั้น มันชื่อมาเทหมดแล้ว
เอาเต้นบ่เดียวเชื่อเอิญก็ทำมาอ่ะนะ
ฮะ มันมันเทหมดแล้วได้มันบ่มีน้ำแล้ว
มัน
ข้างล่างนี่เด้ตรงฟ้าผนังนี่มันมันแตกหมดแล้ว
ว่าตู้เย็นจุงไว้น้ำหนักสามตัน
ลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อกด กระดิ่งแจ้งเตือนให้นำ
กดเลยกด นั่นทุกข้อน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวเสริฐได้เด้อพี่น้อง บ่าวเสริฐ แชลแนล พี่น้อง วันนี้ก็ได้กิน อาหารแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย นี่อาหารแซ่บ
มีอย่างที่อยู่
พอแล้ว